สืบเนื่องจากการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบลโป่งแดง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ระหว่างสภาเกษตรกรจังหวัดตาก และองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งแดง ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำไปสู่การจัดทำโครงการ และได้รับงบประมาณจัดสรรเพื่อดำเนินงานตามแผนงานโครงการ ภายใต้โครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สภาเกษตรกรจังหวัดตาก และองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งแดง จึงได้จัดกิจกรรมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตร การปลูกไผ่เชิงพาณิชย์และการใช้ประโยชน์จากไผ่อย่างยั่งยืน โครงการส่งเสริมการปลูกไผ่เชิงพาณิชย์เพื่อเป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกสำหรับเกษตรกรตำบลโป่งแดง ในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีวัตถุประสงค์เพื่อตอบสนองต่อการแก้ไขปัญหาและความต้องการในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิติของการแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตร การรวมกลุ่ม และการพัฒนาองค์ความรู้ด้านอาชีพเกษตรกรรม รวมไปถึงการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ มีเกษตรกรเข้าร่วมกิจกรรมจาก สิบสี่ หมู่บ้าน รวมทั้งสิ้น สองร้อย คน โดยแบ่งการฝึกอบรมเป็นสองส่วนคือ หนึ่ง ภาคทฤษฎี ซึ่งได้รับเกียรติจากนายศรีสะเกษ สมาน รองเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ เป็นวิทยากรร่วมแบ่งปันประสบการณ์ด้านการตลาด และนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่
นะครับหนึ่งก็คือเรียนรู้จาก คือไม่เรียนรู้อะไรเลยนะครับ เอาใครว่าอะไรไปก็ไม่สนใจ บอกแล้วบอกอีกสังเกตไหมบางทีคนที่ล้มบ่อยๆมันก็จะล้มอีกเพราะเขาเรียกว่าไม่เรียนรู้อะไรเลย กับอีกแบบหนึ่งก็คือต้องเรียนรู้จากตัวเอง เก่ง อันนี้จะเขาเรียกว่าคนเก่งนะครับ แต่มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่าเรียนรู้จากผู้อื่นนะฮะคือการได้ออกไปข้างนอกเห็นผู้อื่นทำเนี่ยมันทำให้เราเรียนรัดขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการได้มาเจอกันวันนี้ครับก็ถือโอกาสได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ
และ สอง การสาธิตและฝึกปฏิบัติ เพาะปลูก ขยายพันธุ์ และการวางระบบน้ำในสวนไผ่จากนายประนอมอ่อนนุ่ม สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตาก เกษตรกรต้นแบบการปลูกไผ่ตำบลโป่งแดง นายสวัสดิ์โนนสูง สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตาก ผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืช และนายบัณฑิตทองศรี ชมรมผู้ปลูกไผ่ เกษตรกรผู้มีประสบการณ์จริง ทั้งนี้ภายหลังจากการเข้าร่วมกิจกรรม ในทุกหมู่บ้านจะมีแปลงสาธิตการปลูกไผ่เชิงพาณิชย์ เพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียง และเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับกล้าพันธุ์ไผ่เพื่อนำไปขยายผลเพาะปลูกในพื้นที่ของตนเอง ถือได้ว่าเป็นการสร้างทางเลือกในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมให้กับเกษตรกร มุ่งไปสู่การพัฒนาอาชีพอย่างยั่งยืนในอนาคต